แล้วมันยังไงอะครับผมก็แค่ไม่อยากให้สายฟ้าไปยุ่งกับเมทัลเรื่องมีแค่นั้นแหละครับ
ผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะหรอกครับเขามาเคยมาขอผมครบแล้วครับตั้งแต่อีกเมืองนึงอะแต่ผมไม่ได้ตอบรับไปไง
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
มากครับ
ฮัลโหลครับ
อ่า
ว่าไงครับ
เออ รู้เอาสิบเก้าใบพอพอลดได้ไหมคะ
เอาอะไรเอ่ย
สิบหกใบพอลดได้ไหม
บัตรแฟมหรือบัตรแฟร์ครับ
นะคะ
ได้ยินไหม
นะคะ
บัตรแฟมหรือบัตรแฟร์ครับ
แฟชั่นค่ะ
ลดได้ครับลดได้ รอเรเบลเลยก็ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
เย็ดเด้
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยคือน้ำตาย
ฮัลโหลครับพี่
<clears throat>
จำไว้
ว่าไงพี่ แป๊บนึงผมฟังเพลงอยู่พี่
ว่ารักใค
ไม่เสียงมาได้ไหม
มาตอนนี้เลยนะ
ร
เสียงดัง
มึงรีบๆมาเลย
ที่ทำให้ใจต้อง
โอเค โอเคโอเค ห้าที
เจ็บ และโปรดจงจำไว้
เย็ดแน
ทำไมถึงเสียใจ
่
เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรัก หลงก็คือหลง จะถามชาวประมง
ก็คงไม่เข้าใจ
ใจ ว่าฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย
ขอฟังเพลงนี้เสร็จกูไปเลย
คืนน้ำตายใจสลายแตกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม้บางอ่อนจะทำร้ายจนหมดลง ดวงใจของฉันช่างแสนรักคงต้องผิดร้ายที่ทำร้าย จากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ ท้ายไม่เหลียวแล ให้ฉันแค่ตื่นตายแต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเจ็บ คืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ มา
แล้วยังไงแล้วยังไง
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด คืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเลโอ้เพราะรักก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
ไปไหนพี่
คืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด คืนน้ำตายใจสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ
พร้อมมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไปไหนต่อพี่
หึ ไปไปบ้านไปเปล่า
ไปไหนต่อ ไปด้วยไม่รู้จะไปไหน
ไปเดี๋ยวปะพร้อมมากครับพร้อมมากครับพร้อมมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
อะไรเนี่ย
หืม
ไอจอร์ดี้อารุธกระชาใหม่ อ๋อไม่ใช่เลย ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่วะพี่
สองแปดสองเก้า
ยาฮัด ยัดเลย อ้าว
อย่าพูดกับเขา
ว่าไงพี่ก๊อต
เนี่ยเขามาหา ครับมาแล้วครับ
สวัสดีครับว่าไงครับ
คุณชื่อคุณชื่อสายฟ้าใช่ไหม
สายฟ้าช่วยด้วย
อ๋อใช่ครับว่าไงครับ
หลังจากนี้คุณอย่ามายุ่งกับคนในแก๊งผมอีก
สวัสดีครับ
ไม่เลย
ผมบอกแค่นี้แหละ
สายฟ้าช่วยเมลันด้วย
ห้ามยุ่งเด็ดขาดก็ใช่ไหม
แล้วคุณเป็นใครอะครับมาบอกให้ผมไม่ยุ่ง
ผมเป็นดูโอเขาครับ
ดูโอ
ดูโอด้วย
ใช่
เงียบๆคนอื่นอ่ะไม่เกี่ยว
ก็ตอนที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณเขาก็อยู่ผมตลอดนะ
แล้วมันยังไงอะครับ ก็ตอนนี้ผมจะไม่ให้เขาอยู่กับคุณแล้วอะ
คุณก็ลองถามเขาดูสิครับ
ผมไม่จำเป็นต้องถามเพราะว่าผมเป็นดูโอเขาผมเป็นคนเอาเขาเข้าแก๊งผมมีสิทธิ์ตามชอบธรรมมันเป็นกฎของแก๊งครับ ผมจะต้องดูแลเขาแล้วผมจะดูแลเขาเองคุณอะไม่ต้องมายุ่ง
กฎแก๊งคุณเป็นอย่างนี้เหรอครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะครับผมแค่อยากรู้เฉย
ใช่ครับ มันเป็นกฎที่ผมคิดขึ้นมาเองครับ
<laughs>
เพิ่งคิดเมื่อตะกี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเพิ่งคิดมาเมื่อกี้เพิ่งคิดออกเมื่อกี้
คุณก็ลองถามเขาดูสิครับ
ผมไม่จำเป็นต้องถามครับเขาไม่มีสิทธิ์จะพูดแล้วหยุดเงียบ
ไม่ เมทัล ไม่
โคตรหา
เข้าใจไหมครับอะไรนี้ห้ามมายุ่งอีกไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่
แล้ว
ถ้า
ห้ามโทรหาห้ามอะไรก็ตาม
ถ้า เอ่อเดี๋ยวนะครับ
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
แล้วถ้าเขาโทรหาผมล่ะครับ
เดี๋ยวฟัง แล้วถ้าเขามายุ่งกับน้องผมอะ
ถ้าเขาโทรหาเดี๋ยวผมก็จะไล่แทงเขาเองครับไม่ต้องห่วง
คุณบอกผมว่าผมทำให้คุณได้นะครับแต่คุณต้องบอกเขาด้วยครับว่าเขาทำให้คุณได้หรือเปล่า
อยู่กับหมอ
เดี๋ยวผมจะไปจัดการเองหมออย่าไปเอามา
สายฟ้าช่วยไม่ได้
เอาไปไกลๆ
อะไรครับนี่
หลังจากนี้ห้ามติดต่อแม่ชีอีกไม่ว่าจะกรณีอะไรก็ตามแต่
อันนี้กฎแก๊งคือผู้หญิงห้ามมีแฟนถูกไหมครับแก๊งคุณอะ
ไม่ใช่ครับเฉพาะแม่ชีครับห้ามมีแฟน
เขาไม่ใช่แม่ชีครับ
เขาเป็นแม่ชีครับ
แม่ชีก็มีความรู้สึกครับ
เขาบอกเขาอยู่ลัทธิแม่ชีแม่ชีก็มีความรู้สึกแล้วยังไงครับแล้วผมไม่มีความรู้สึกเหรอ
เอาแล้วสรุปคือรักแม่ชีเหรอครับ
แล้วเขาเป็นแฟนคุณเหรอ
เขาไม่ใช่แฟนผมครับเขาผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาแต่ผมเป็นดูโอเขาผมจะต้องดูแลเขาครับ
หรืออะไร และความรู้สึกนี้คือความรู้สึกอะไรครับ
มันก็คือความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก
คือเป็นห่วง หรืออะไรครับ
มันก็ต้องเป็นห่วงครับผมต้องใช้เขาทำงาน
ไม่คุณต้องมีเหตุผลดิคุณต้องอธิบายได้ดิครับ
เศษตังค์
เอ้ย เอ้ย
อย่า
อุ้ย
โอเค
โอ้โห
โทษครับไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองคนเนี้ยโทษทีครับ จำไว้นะครับห้ามยุ่งกับแม่ชีเด็ดขาดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่
คุณพูดตรงเนี้ยผมว่าน่าจะทำได้นะครับแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ครับ
เข้าใจไหมครับ
ไม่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 ต้องเสียใจมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้เมทัลเลิกยุ่งกับสายฟ้าคะ
อยู่เงียบๆห้ามยุ่ง
ไม่เมทัลไม่เลิก เมทัลไม่ได้เป็นแฟนกับสายฟ้านะ
เออเป็นแฟนเรายังไงวะก็บอกว่าไม่อยากให้ยุ่งไงเข้าใจเปล่า
แต่เขาเป็นหวานใจ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาห้ามเมทัลไม่ให้ยุ่งอ่ะ
ห้ามยุ่งเด็ดขาด เข้าใจไหมเนี่ย เออถ้าเกิดว่ารู้ว่ายุ่งอีกก็จะแทงอยู่เงี้ยงานการไม่ต้องทำแล้ว
เมทัลจะฟ้องบอส
ฟ้องไปเลยอยากจะฟ้องก็ฟ้องไปดิ
สายฟ้าช่วยเมทัลด้วยเมทัลโดนบังคับ
เข้าใจเปล่าสายฟ้าคุณได้ยินชัดเจนปะเนี่ย
ผมได้ยินครับ
เออห้ามยุ่ง
ไม่สายฟ้า สายฟ้าจะยอมเหรอ
เข้าใจไหมครับ
ถามว่าผมเข้าใจไหมผมเข้าใจครับ
อืม
แต่ถ้าคุณยังเป็นคนอยู่อ่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งเขาแบบนี้ครับรวมทั้งผมด้วย
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเป็นคนไม่คนเว้ย
เกี่ยวครับเพราะว่าคนเรามีความรู้สึกครับคุณไม่สามารถสั่งให้ใครเลิกคบกับใครได้หรอกครับ คบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงในฐานะแฟนครับแต่ในฐานะเพื่อนครับ
อืมก็ถูกนะครับถ้าไม่ได้เป็นแฟนกับเขาอะผมว่า คุณเศษตังค์ไปครับ
แต่เขาเป็นคนในแก๊งผมไงครับ ผมมาพูดในฐานะที่เขาคนเป็นเป็นคนในแก๊งผมครับ
ครับรอรอ
ว่าไงมรดก ว่า เออเออเดี๋ยวค่อยว่ากันกูติดธุระอยู่ เออแต่งมาเลยแต่งมาเลย เออ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกูคุยธุระก่อน นั่นแหละผมไม่สนว่าใครจะรู้สึกอะไรยังไงแต่เขาเป็นคนในแก๊งของผมผมจะจัดการเอง เข้าใจไหมครับ ส่วนเรื่องที่แทงเมื่อกี้ไปครับมันเป็นอุบัติเหตุขอโทษครับจะให้ผมรับผิดชอบไงก็ติดต่อมาแล้วกัน
แล้วคุณจะทำยังไงได้ครับถ้าถ้าผมไม่เลิกยุ่งอ่ะ
ผมก็จะสู้ของผมให้ถึงที่สุดอะครับห้ามยุ่งกับแม่ชีเด็ดขาดผมจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขาอะมายุ่งกับคุณ แล้ว เขาเอาไปไหนวะเนี่ย
อันนี้รวมรวมถึงในแก๊งแก๊งหมายถึงว่า <laughs> รวมถึงแก๊งได้ไหมครับ
ไม่เกี่ยวกับแก๊งครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผมกับสายฟ้าเขาครับแล้วก็เรื่องของ
โอเคเรื่องส่วนตัว
มัน
แม่ชี
ใช่ไหมครับ
ไม่พี่สกอตแป๊บนึง
อ่า
คือก็อย่างที่ผมบอกไปครับ คือเขาเป็นแม่ชีเขาก็มีความรู้สึกครับคุณมาบังคับให้เขาเลิกคบกับใครไม่ได้หรอก
มันมีความรู้สึกแล้วมันยังไงอะครับเขาจะเป็นแม่ชีหรือเป็นอะไรความรู้สึกมันก็เรื่องของเขาครับแต่นี่มันคือ
มันไม่เกี่ยวครับผมให้คุณผมให้คุณมองกลับกันครับถ้าเขาสั่งให้คุณนะเลิกคบกับเพื่อนคุณนะคุณสามารถเลิกคบได้ไหมครับที่บอกว่าเป็นดูโอกันอ่ะ
เรื่องของคนในแก๊ง ผมก็ทำได้ครับเพราะว่าเขาเป็นดูโอผมไงคำว่าดูโออ่ะ
เดี๋ยวปากตอนนี้คุณอาจจะพูดได้ก็ได้ตอนนั้นคุณอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ปะ สิ่งที่ผมพูดมันไม่จริง
แต่ว่า สุดท้ายแล้วผมก็ต้องทำครับเพราะเขาเป็นดูโอครับ
ถ้าสุดท้ายปากคุณพูดว่าทำได้แล้วในใจคุณทำไม่ได้ล่ะ
ดู เดี๋ยวนะครับ ดูโอนี่มันมันมันมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าครับ
มันเป็นมากกว่าเพื่อนครับ
มากกว่าเพื่อนแต่ว่าไม่ใช่แฟน
แต่ก็ มันไม่เกี่ยวกับคำว่าแฟนไม่ได้เกี่ยวเรื่องความรักอะไรครับแต่ผมแค่ไม่อยากให้สายฟ้าไปยุ่งกับเขาแค่นั้นเอง
และคือนี่เดี๋ยวผมถามก่อนนะครับคือสายฟ้าคนเดียวผู้ผู้ชายคนอื่นไม่เกี่ยวเหรอครับ
ผู้ชายคนอื่น ก็ไม่
เกี่ยวไหมครับมันก็ต้องเกี่ยวนะครับถ้าอย่างนั้นนะถ้าเพื่อนเพื่อนผู้ชายถ้าน้องผมเกี่ยวผู้ชายทั้งทั้งประเทศก็ต้องเกี่ยวนะครับ
ไอ้เรื่องนั้นมันค่อยว่ากันทีหลังครับแต่ตอนนี้เป็นเรื่อง
ไม่ได้ดี
แล้วมันยังไงอะครับผมก็แค่ไม่อยากให้สายฟ้าไปยุ่งกับเมทัลเรื่องมีแค่นั้นแหละครับ
ผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะหรอกครับเขามาเคยมาขอผมคบแล้วครับตั้งแต่อีกเมืองนึงอะแต่ผมไม่ได้ตอบรับไปไง
ใช่ไง
คือเขาเขาเป็นเพื่อนกันมานานอันนี้ผมเห็นเขามานานทั้งทั้งคู่อะ
เขามาขอคบอะไรก็ตามแต่ครับผมไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะอย่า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 
อย่าอย่าพึ่งนะครับอย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าอย่าพึ่งแทงกันได้ไหมครับคุณผมขอผมขออันนี้ผมขอนะครับ
เจ็บอย่าเจ็บเจ็บเจ็บมึงอย่าแทงเชื่อกู
ก็แค่ผมไม่ผมไม่อยากให้สายฟ้าไปยุ่งกับแม่ชีไงเข้าใจเปล่าเรื่องมีแค่
อย่าอย่า
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
นี้มันยากเลยวะ มันยากอะไร
เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะเสียตังค์
แล้วคุณทำไงได้ครับถ้าถ้าผมไม่เลิกยุ่งอ่ะคุณคุณจะทำอะไรกับผมอ่ะ
ผมก็จะตามร้านลานคุณไปอย่างเงี้ย
ไม่
ได้
เมทันถามหน่อยเหเหตุผลอะเศษตังค์แบบว่า คือเศษตังค์ก็ต้องเข้าใจดิ ถ้าเมทันเป็นแฟนเศษตังค์อะโอเค เศษตังค์ทำแบบเนี้ยเมทันจะไม่ว่าเลยอะ
ก็ใช่ไงก็ไม่ได้เป็นอะไรกันไง แต่ผมไม่ชอบก็แค่แหละเรื่องก็มีแค่ไม่ชอบ คนใหญ่เศษตังค์เวลาไม่ชอบอะไรมันก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะเข้าใจเปล่า
ไม่
ผมไม่สนสนเลสนเลตโรตัวแต๋วอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ไม่ เมทันไม่สนเหมือน
แป๊บนึงนะครับเมทันเมทันแป๊บนึง
กันอะ
แล้วแต่ว่าที่ผมพูดไปมันก็ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเศษตังค์อะสั่งให้เมทันเลิกยุ่งกับสายฟ้าก็ต้องสั่งให้เลิกยุ่งกับผู้ชายทั้งเมืองนะครับ ถ้าในฐานะเพื่อนอะ เพราะว่าเขาเป็นแม่ชีถูกไหมครับ เพราะว่าเศษตังค์บอก
ใช่ครับ
ถ้าแม่ชีอย่างนั้นก็ ผมว่าเขาว่าน่าจะเข้าวัดถือศีลนะครับ เขาก็ไม่น่า
เขาถือศีลอยู่นี่ไง แต่เขาจับโทรศัพท์ไม่พักเลยปุงก็ไม่จกงานก็ไม่ทำ
เออสินเขาอาจจะแตกแล้วก็ได้ครับตอนเนี้ย
เวอร์ค่ะโทษนะเมทันทำงานค่ะเพิ่งมาคุยกันได้เมื่อวานนี้เอง
กลับบ้าน ประเทศลีแล้ว
ไม่
จะกลับไม่กลับจะให้เอาไปกลับไปหรือจะกลับดี
ไม่ ไม่อะเมทันไม่กลับ
เมทันเมเมทัน
ครับ
คนใจร้าย
เมทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมทันกลับบ้านก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวคือไม่อยากให้ใครมาแทงกันหน้าบ้านอ่ะ อันอันนี้พูดตรงๆนะ แล้วหลังประเทศรีเดี๋ยวเราก็มาคุยกันใหม่ก็ได้ครับ
เสียตังค์แม่ง <coughs> ไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ
ๆเกี่ยวอะไรกับมีเหตุผลไม่มี
ไม่หนูกลับบ้านก่อนก็ได้ครับ
เหตุผลนะ
เมทันปะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังรีก็ได้
กลับไปจะวิ่งกลับเลยนั่งรถกลับ
ไปเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้คุณเมทัน
มึงไม่ต้องไปส่งมึงอยู่เฉยๆมึงอ่ะเมทันไปกลับบ้าน
ไม่เมทันไม่กลับกับใครทั้งนั้นอ่ะ เมทันจะกลับวัดแล้วไอ้เวรเลย
กลับไหนนะ
กูจะกลับวัด
ไปทำอะไรวอตอ่ะ
กูจะไปบวชชีตลอดแล้วแม่ง
ไปกลับบ้านขึ้นรถ
เฮียพี่ผมโคตร
ไม่ยังไงเมทันก็ไม่เลิกยุ่งกับสายฟ้าแค่นั้นแหละ จำไว้สายฟ้าเป็นของเมทัน
สายฟ้า
หืม
มึงไปทำน้ำมันพายใส่เขาเหรอ
จริง มึงไปแอบดีดตอนไหน มึงไปดีดใช่ไหม
แบบ
ใช่
รักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากูปะเนี่ย
โอเคทำไมชีว่างั้นผมก็
น้ำมันพราย
ไม่ไม่วัดไหนดีวะอะ
วัดไหนวัดไหนเออ
ไปเดี๋ยวรอเขาไปก่อน ค่อยคุยกัน
งั้นผม
จะบอกวัดอะ
แก๊ง
วัดดูยูมีไม่เอานะมึงนี้เล่นซ้ำละ
วัดได้ถ้าใจถึงครับบอก
อาชี
วัดใจหรือเปล่า
โอเคปะ
คุณเมทันไปกับเขาก่อนได้ครับ เดี๋ยวหลักประเทศลีค่อยว่ากันครับ
ไม่ต้องหรอก
เมทันกลับบ้านก่อนก็ได้ครับ
ผมหรอก
ใช่เดี๋ยวหลังประเทศรีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ความสบายใจของทุกคน
โอ้โหแล้วแรงด้วยดิ
พี่ผมโคตรหา
เชื่อ
ผมแบบขำแบบไม่หยุดอะ
สายฟ้าหล่อขนาดแม่ชี
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สินแตกอะ
เหมือนเหมือน
ไอ้เหี้ย
เหมือนหนังโตเกียวดิฟเลยอ่ะพี่สกอตพี่เคยพี่สกอตเคยดูหนังหนังโตเกียวดิฟป่ะที่นางเอกมันมาหา
ไอ้เหี้ยไม่
เออ
กูบอกเลยนะหลุดจัด
เออ
ไม่แต่มึงโดนตะคอกหลายหลาย
ไม่รู้ จะมามุกไหน
ไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้
ตึง ก็ไม่ตึง
สองคนนี้ใครอ่ะ
อ๋ออันนี้พี่น้องอะไรไม่รู้
ไม่แต่
น้องชื่อว่ากะทิบูดกับกระโถน
ไม่จะบอกว่า
กะทิเหรอ
จะบอกว่าเมื่อวานเขาเขาชอบไง ผมพาเขาไปเที่ยวนี่ไงเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะพาไปกินบาร์บีคิวพลาซ่านะ
เย็ดเย็ด
เย้ดิสายฟ้าโคตรอันตราย
เอ้ยมาคุยกันตรงนี้ก่อนมาคุยกัน เดี๋ยวสองสองคนนั้นไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะเอาไปพูดอะไรต่อหรือเปล่า
ไม่มีแก๊งลูกพี่เละ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไปคุยในบ้านไว้
ลูกพี่เละไม่มีแก๊งนี่
ใช่ไม่ใช่
ใช่กะทิกะทิไหนคนละกะทิ
เขาชื่อไอ้นี่
คนละกะทิ
เอาเหรอ
เขาชื่อแจสมินนามสกุลอีวา
ไอ้สองคนนี้แก๊งอะไรครับนี่
เอสซีหรือเปล่าแจสมินอ่ะ
ฮัลโหลครับ
คะ
อันนี้แก๊งอะไรครับ
แจสมินนามสกุลอีวา
ไม่มีแก๊งค่ะ
เจ้าหมี
แจสมินเอสซีหรือเปล่า
อะไรคือเอชีไม่ใช่ค่ะ
อีกคนชื่อว่าทิฟฟานี่นามสกุลเรน
เฮ้ย
พี่จะไปคุยกันในบ้านดีกว่าไปคุยในบ้านดีกว่าปะ
เอารถไปเลยครับเอารถไปเลยยกให้
งงมาฟักโต๊
พี่พี่กดเก็บยังอ่ะพี่เก็บรถยัง
ด ผมมายังเหวอ
เดี๋ยวจูน
เออไอ้เหี้ยกูก็กูกำลังยืนฟังเพลงกับไอ้เฉิน
ผมมารู้เขา
กำลังกำลังกำลังผิวเลย
เดี๋ยวผมเอารถเองไม่ไม่พี่เดี๋ยวผมเอารถ
เนี่ยเวอร์สุดเว้ยนี่โดนตะคอกใส่คนแรกเลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
บอกว่าฮัลโหลครับดีมเพชรป่ะครับ บอกว่าใช่ครับผมดีมเพชรครับบอกว่ามึงไปเรียกไอ้สายฟ้าวันนี้แล้วก็ตะโกนไปเรียกสายฟ้ามา ผมก็เลยว่าเอ้ยอะไรอ่ะ
เอาตรงนั้นเลยพี่แม่งมันมันแบบมันดูตลกอ่ะพี่เอาตรง
นี่นี่เรียกว่าคุณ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 เป็นอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าเรื่องไม่เกี่ยวกับแก๊ง ผมได้นะ เอาจริง
สตอรี่
เดี๋ยวเขา
ผมได้นะ
กูว่ามึงมึงแบบมึงแทงเขาตายรัวๆน้องเอ้ย
ผมได้นะ เอาจริงผมได้นะ
ไม่แต่ถ้าเกี่ยวกับแก๊งก็ได้ได้หมดแหละ
เออหนุก
มาดิ
มีแท็กแล้วด้วย
กับเสาร์อาทิตย์นะ
เออ ก็มาดิ
คิดกันดีแล้วเหรอ
แล้วด้วย
ก็มาดิน้อง
เออพี่ว่าไง
มันตะคอกมึงขนาดนั้นอ่ะจริงๆอะกูจะ
ใช่
ไม่มึงฟังนะกูจะขอแทงคืนด้วยที่เขาแทงไอ้เจฟอะบอกไม่ต้องรักษาน้องผมก็ได้ครับ
เฮีย
ขอแทง
แล้วแม่งแล้วแม่งมาแทงในบ้านเราด้วย
เอ้ยกูไม่ยอมนะแทงกูไอสัตว์
รอเรียกรวมก่อนดีกว่าไปเจอกันดี
เฮียไม่พูดเลย
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้